ดอกอะไรเอ่ยสวยจังเลย ดอกอะไรเอ่ย อ่าเฉลย ดอกกระโดนครับ อืม เป็นไง ใบอ่อนๆเลยนี่ กระปนเนาะไอ้จอนเนาะ ขายตลาดไปตะกี้ โอ้ตอนนี้เขากะ ไม่ค่อยจะได้ขายเนาะ เดี๋ยวไว้ให้เราดู ต้นบักใหญ่เลย กระโดนฝาดครับต้นนี้ แต่กินได้อยู่ นี่คือผักที่อยู่ตามนาเรา พ่อแม่กินเสร็จละกระปน หอมกินพุ่นนะ โอ้ลูกหลายครับ ขอบคุณครับที่ยัง หลงเหลือให้เราได้ดู แต่วัยนี้ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้โห กระโดนในตำนานครับนาโพง ฟันฟืนอยู่นะครับธรรมชาติวันนี้นาโพงนะ ยอดครับสุดยอด